ep2 บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมมิ พุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิภสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาชะธรรมา สมัมภาชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิรันสายเสนะเมรุราชพลชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสเพนาเคนทนาคีปสาจพุตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานุมุขยาชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปทินาคโคลาคันทอก ชัยยะชัยยะคัจจคนนตุลงสุกาละภุชงสีหพยัคฆทีพา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตทิตาเสนารีปุณณสุทธีนรคี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีสเตสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาลายาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุราพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพเมนทคณา ชัยยะชัยยะราธาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอารหัตตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรูหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเว นะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโหกุมารโร ทะทะละหโก อัตถารสมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอาสิโนสาวกาสเพชยมาโลภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะสถาปาโลชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโสถิภวัน เตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมรสะจัปปปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิทิตาชัยสทธาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมรสะจัปปปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทธาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมรสะจัปปปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทธาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมรสะจัปปปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทธาสุปันทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมรสะจัปปปีมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสทธา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิ พุทธัสสะ สิระมะโต อะยัง มารัสสะ จะ ปาเปมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิคะเล ปะโมทิตา ชยสัตถา สัพพัมมะคะนามเหสิโน ชัยยันโตโพธิยามุเล สะยานังนันทิวะตะโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชัยมังคะเล อัปปาราทิสะสังกาเลสีเสปัตตวีโปคะเล อภิเสเกสัพพาพุทธานังอัปปาปโต ปะโมทติสุนัขตังสุมัคคลังสุภาตัง สุหุทิตังสุหุขโน สุมุหุโตสุสุทิทังพัมมะจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปฏิติเตปทักขินาปทักขินานิเกตวานะภารทันตันเถปทักขิเนเตอัตถารัฏฐาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาตตาโหตุสุขิตาโหตุตัปปทารักขันตุสัพพทาสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรถายุตตกาเลวัตตุสันตุวสังวสาวราหกาโรคาปัตตวลา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาระหันตุยะถาหารัง บทสวดธัมมนิยามสุตตกัง เอวันเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเตตะวะเนอนาคปิรัตสะอะระเมตตะโขภควาภิกขุอมันติสิภควโตติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสักขาราอนิจจติ ตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิระรติวิชชติ อุตานีกะโรติสัพเพสักขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานัง ทิตาถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสักขาราทุกจาติ ตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติ อภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิระรติวิยชติอุตานีกะโรติ สัพเพสักขาราทุกชาติ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิระรติวิชชติอุตานีกะโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อะทะ มะโวจะภควาอะตันมะนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นาวาคะเมยะ นัปปะตัง กังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัม ปะหินันตัง อัปปะมาณัญจะ อนาคะตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัสสะตัสสะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิธามนูรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอดแคล้ว ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โก ชะนะนามะระณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้แม้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาย่อมไม่ไม่ไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาราตัมปิง อโหรัตมาติตัง ตังเวภัตตกรัตโตติสันโตอติกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกมีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของของเรา ว่าตัวตนของเรา อุทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปัตตวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุฑันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบสงัดสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเส ที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตัตเถวะหังมะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกัญจิ ยังกัญจิสุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังบุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยทาวาอาสมิงฐานีอธิกตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพยา ญาติกาสุขิตา โหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุสุขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมิตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาวาเสนีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุยิตา โสถิงกโรเตถาวิหามัทะเลเถราจะมัทธานวกาจะภิกขโวตกามิกาทานปฏิอุสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสระสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุทธาเยปิจะสัมภวาเสสังชชาตาอภโวเตกาติกา นิตยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสักขยังถาจุจิรังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะหัตตายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสมาปุญเญยมะธัมเมอริยภเวติเต ปัสสนาโหนตุสัพพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภเวชันโตกาเลเทโวปะวัสตุ วุฒิงภาวยะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธานังมาตาปิตาจะอาชกังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา เทวดาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิพยา จะนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิสัพพทังบุญญสัพพทังสัพเพเท วานุโมทันตุสัพพาทิยา ทานังทันตตุสิทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันจตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตนันจะเตเชนะละขัปปตมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้คลาดแคล้วปลอดภัยทุกข์โรคปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ